แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทางสัญจร
ขอเชิญพลพรรคคนรักมาลีฮวนน่าร่วมชมคอนเสิร์ตกลางแจ้งใต้แสงจันทร์ ดื่มด่ำดนตรีริมน้ำท่ามกลางสายลมหนาวที่ดาวเต็มฟ้าหลังวันวาเลนไทน์
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่รักรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ
แคมป์ไฟดนตรี 30 ปีมาลีฮวนน่าภาคพิเศษ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โอเลี้ยงยังเมาไม่พอ
นั่งฟังเพลงริมน้ำกับบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก ใกล้ชิดสะพานมอญกับวงมาลีฮวนน่า
หาสายข้าวขาว
พร้อมศิลปินรับเชิญและการแสดงดนตรีชาติพันธุ์ วันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ที่ลานกลางเต็นท์เรนชายรีสอร์ทสังขละบุรี บัตรราคา 999 บาท ซื้อบัตรได้ที่หน้างาน หรือโทร 087 519 9150 รายได้มอบเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆชาติพันธุ์ในพื้นที่ห่างไกล จำกัดแค่ 500 ใบเท่านั้น
ไม่ยังไม่มีไกล หัวใจยังพลือชอ